เมื่อวานเป็นวันอะไรก็ไม่รู้ จู่ๆเจ้าเหมียวมิ้วมิ้วของฉันก็เริ่มแปลกไป จากที่เคยเป็นแมวน้อยขี้อ้อน กลายเป็นเจ้านายจอมบงการซะงั้น เช้ามาฉันตื่นเพราะเสียงเหมียวเหมียว ดังลั่น มิวมิวกระโดดขึ้นมาเหยียบหน้าอกฉันเบาๆ มองหน้าเหมือนจะบอก